เอ่อมุกพี่ถามพัดลมเมื่อกี้ที่โทรมาถามว่าจะให้เข้ามาเอาได้เลยใช่ไหมถ้าจะเอา
ป้ายอะไรนกแก้วใช่ไหม
ป้ายอะไรพี่ป้ายนกแก้วใช่ไหมครับ ป้ายนกแก้ว
โทรศัพท์อยู่ไหน
อ่าใช่พี่เข้ามาได้เลยครับมีมีมีครับ ได้ครับพี่ต้นโอเคครับสวัสดีครับพี่อ๋อครับ
มาอะไรจะยอมให้แม่อุ้มไหมเนี่ย
อ๋อพี่ต้นอะไร ต้นชลบุรี
อืม
ต้นชลบุรี
อืมพี่ต้น
ต้นชลบุรี
เหนียว
เอ้ยระวังโดนขากล้องแม่นะ
แค่กี่แค่กี่ฮะ
เฮ้ยเป็นอะไรก่อน
ถึกแล้วถึกแล้วไอ้แพทระวัง
สินค้าที่ทุกคนลอยคอและรอคอย คริสต์มาสป้ายแดงนะจ๊ะทุกคน
หัวเลย
ตัวแรกมา อะไรไดโนเสารัส
ขอใส่หน่อยดิ
ไม่มีอ่ะไป
อ่ะ หน้าหนู
เบน
เฮ้ยระวังโดนขากล้องแม่นะ
ขอตัวใส่โชว์สักตัว
เหนียว
อุ้ย ลูกค้า
อืมเจ้ไปไหนเนี่ย
ของงานวิ่ง ลูกค้า ตัวแรก
เหนียว
มายัง
ตัวแรกก็แมวเหมียวเลย
อุ้ยน่า
ฝั่งนู้นหมดเลย
ไหนขอใส่หน่อย
เออ
น่ารักมากพี่ พี่จ๋า เห็นไหมสวยๆเลย ให้ดูใกล้ๆ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะ
โอ้
โอ้โห โอ้โห แกะไงวะเนี่ย
มาใครที่ไม่เคยทันรีวิวกับ
เขาเลย
ใครเขาเลยเนี่ยต้องมา วันนี้แหละ
ใส่ไม่ได้ว่ะเล
สนใจ
เปิดกระดูก โอ้โหไม่มีแต่ผักผักทั้งนั้นเลยวะ
กัก
พี่ คือสวยปังมาก ดูดิ งานปักถักทอเนี่ย เห็นไหม ดูใกล้ๆเลย ไม่ต้องอายเลยเนี่ย โอ้โหคุกกี้รัน มาจ้ะพี่จ๋า เก็บตังค์ที่พี่เจนเด้อ พี่น่ารักมากเลย น่ารัก
หุย
คุกกี้รัน
ดูดิลูกค้าน่ารักมาก
อะไรมานี่เลย
โอ้โห จ้าสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับพี่ติ๊กสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่
สวยสวยอีกแล้วพี่ มาเร็วๆมาเร็วๆใครจะเอาเนี่ยงานปักถักทอเนี่ย
นี่
สวยเนาะ
ใช่
มินิมอลมากเลยอ่ะ โอ๊ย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 
วิ่ง
พี่บางคนคือชอบกักมากๆเลย ดู โอ้โห
ดูดิ
อะไรมากักรัวๆ
คือแดงสดๆแล้วใหม่ๆอย่างนี้เลยนะลูกค้า จะบอกเลยว่าผ้านี่คือใหม่ๆ
อย่าลืม
กรุบๆเลย
อย่าลืมเอาไปซักไปรีดนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทราคาเดิมพี่กักมินิมอลอย่างสวยเลยตัวนี้
ดูความใหม่ นี่ค่ะ
อย่าลืมซัก อย่าลืมรีด
กระดุมอะไร อะไร
เป็นไร
ริ้นเป็นอะไร
ริ้น
นี่ค่ะ น่ารักงานปัก
พี่ น่ารักน่ารักเลย ถ้าซักถ้ารีดอ่ะ ผ้ามันจะฟูพี่ ผ้าเนี่ยมันจะฟูนะคะ ถ้าออกจากกระสอบผ้ามันจะไม่ฟู ถ้าเราไปซักปุ๊บผ้ามันฟูแล้วก็หอม หอมน้ำยาปรับผ้านุ่มเลย
จ้า นี่ น่ารักใกล้แล้วนะ
ว้าว
ใกล้แล้วนะ คริสต์มาสน่ะ ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดยังเลย ใกล้แล้วอะไรแบบ
<laughs> นี่ รีบซื้อรีบตุนรีบเก็บ
เฮ้ยไอ้รวย สวยๆเลยค่ะ ดูใกล้ๆเลยนี่ ราคาเดิมเด้อ พี่เด้อ
<laughs> ใครเป็นทาสแมว
น้องรวย น้องรวยตอนตกใจ
ใครเป็นทาสแมวต้องชอบตัวนี้นะ
เห็นหมี
กั๊กน้องหมีน่ารักมากพี่ๆกั๊กน้องหมีน่ารักมากๆค่ะ
งานแรงมาอีกแล้วปะ
กั๊กน้องหมี
พี่ สวยๆเลยดูคอดิ
งานนี้ดิ
โอ้โห
อะไรแบบไอ้มึงเอาไง ร้านเพชรเลยไหม
นี่
เข้าร้านเพชรเลยเหรอ
นะคะ ผ้าอย่างดี ลูกค้าน่ารักอะกั๊กอะ
ใส่ดีเหมาะกันดีนะ พี่อย่าลืมไปซักรีดนะ ซักแล้วรีดจะได้เพิ่มมูลค่าตัวสินค้า
ดูสิ
น่ารัก
อะไรแบบว่า อะไรคืออลังการมากตัวนี้
อือหือ พี่ตัวทำราคา เนี่ยตัวทำราคาเลย งานปักงานถักงานทอพวกเนี้ยเห็นไหมดูใกล้ๆ detail สวยๆ งานสะอาดสะอาดอย่างนี้เลยพี่เกรด A นะ
เห็นไหมให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆได้เลยนะจ๊ะ
งานสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยพี่
มุกใส่ตัวนี้ดิ
งานขายได้ทั้งลูกอ่ะ
ใช
ไม่ยอม่ใส่
อุ้ยมุกนี่ไง สวยอ่ะ
ใครรับรีวิวได้ทุกตัวส่งฟรีโอนเลยส่งวันนี้ทันทีทันใด
ดูป้ายค่ะ
โอ
ป้ายแบบยังให้ม่
ยลูกค้า หมีห้าตัว ดูดิ โอ้
สวยเนาะ สวยเธอตัวนี้
น้องหมีอ่ะ
ลุงซันต้าค่ะ
มีนเอาไหมเห็นมีน
ไม่เนาะ
โอ้โหใครเป็นแบบว่าคนข้างรักน้องหมีนะคะ
Bear Lover
ตึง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 เลยน่ารักมาก
เนี่ยพี่มาอีกแล้ว งานทำราคา
เอาไปก่อนเนี่ย
งานปักงานถักงานทอค่ะ งาน rare item นี่สวยๆอย่างนี้เลย ถ้าไปรีดแล้วมันจะเห็นทรงนะคะ
ก็กล้าถามเนาะ กล้าถามให้เขาแบบ ตอกย้ำ
อุ๊ย ใส่เป็นลุงซันต้าได้เลยตอนนี้
อุ้ยตัวนี้น่ารักว่ะเกามากเลย
เกาหลีเกาจุย อุ้ยพี่
มาเวล
กั๊กแดงสดๆอย่างนี้เลย
อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ดูดิ ทาสรักน้องหมาน้องแมวน้องหมีออกครบเลยลูกนี้
สีหวานแบบ
คือมันเป็นงานที่แบบเออดูดิเห็นไหม
ลายแบบน่ารักเนาะ ดูดิ
อลังมากเลยนะลูกค้าใส่แล้วคือดูหรูดูแพงน่ารัก
โอ้โห สังขยา เรียกพี่เลยพี่สีหวานแหววขนาดนี้นะคะ
คือใส่แล้วเหมือนซื้อออกมาจากช็อปที่ตัวละแบบหลายๆบาทเนาะ
หมีแล้วหมีหมี
อืม
แพง
พี่ดูให้ดูใกล้ๆเลย
เลี้ยงไม่ตก
น่ารักว่ะ
หมีมาอีกแล้วว่ะ
งานปักแบบ โอ้โห
ใครเป็นสาวกหมีนะคะ หมีค่ะ
อืมพี่ งานปัก ปักแบบสวยมาก พี่จ๋า ละเอียดมากดำแบบดำสนิทเลยนะ
โอ้อย่าทำ มึงทำอะไรอ่ะ
มันกัดขาเธอ
อ๋อแล้วนี่มึงเป็นคนไม่ดีนะ
เนี่ยลูกค้าดูงานก่อน
ที่มันกัดขาเธอ
พี่ดูกราฟดิ
ว่าสีนี้เหมาะกับเธอ
สวยๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะหน้านี้ ฉันจะหยิบแต่แบบนี้ให้เธอ เพราะเธอไม่ใช่
สวยจัด
โอ้โห
ของเธอ
Star Wars หรือมาเวลมาเวล
เสีย
เสียเหรอโอ้โหดีนะ
อ่ะ
ของแท้ของแท้
โอ้โหกั๊กอย่างน่ารักเลยสีน้ำเงินค่ะ
เอาพัดลมเขาขายไปแล้วเปล่าวะ
ไม่งานเหลือป้ายส้มเนี่ยเก็บไว้
พี่ สวยมาก เนี่ยคือตัวที่ทำราคาได้เลยนะ ให้ดูใกล้ๆเนี่ย พี่ตัวจับราคาเลยเห็นปะ ให้ดูใกล้ๆเลย detail สวยๆเลยอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โจ้ยครับ
ตัวนี้มีหมวกด้วย
มีอะไรแจก
โอ้
ก็มีแต่ใจให้ไป
ย
ขนมอะ
ผมคุยอะไรเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
ไหนอะลอดช่องอะ
ดูดิ
อ้าว
โอ้โหลูกค้ากั๊กอย่างน่ารักเลย
อ้าวคือ อ่ะ เห็นไหมล่ะ
อ่ะงั้นลืมเหมือนกัน
เห็นไหมล่ะ สวยๆเลย
ดูค่ะป้ายห้อย น้องกวางเรนเดียร์
อืม ผมไม่ได้ลื
สวยๆเลยคร
ม
อ่ะ
ับอัลปะกะเอ้ย มาจริงว่ะขอบคุณค่ะ
นี่วัดนี่วัดเจดนะไม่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 ใช่ มันมีมัน
เอาเรื่องว่ะเย็นเจี๊ยบเลยว่ะ
มันมีหลายอย่างมันมีวัดเจดซอยหก
เฮ้ยเฮ้ยต้องไป
อันนี้ของแท้
หวาน
อ้าวแล้วทำไม
ซื้อแล้ว แถลง
หวานเจี๊ยบ
ทำไมต้องมีหลายที่อ่ะพี่เจพี่โจ
วัดเจดอร่อยสุดเนาะ
อันนี้ อันนี้ต้นฉบับมันจะมีซอยหกซอย
พี่อย่างสวยเลยอะ
มีไฟนี่เธอ
ห้า ซอยแปด
ไหน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเหรอ
ใช่
หรือว่าวัดเจ็ดแบบก็คือเจ็ดเหมือนกันหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องไปซอยอีก
ไม่เจดมันมีหลายเจด
เกาหัวก่อน
ใช่วัดเจดก็คือวัดวัดเจดมันมีเหมือนกับ
สวยเนาะพี่
อะไรที่ไม่ทำไฟ
แยกไปพี่น้อง
ตัวนี้มีไฟนะ
อย่าง
เดี๋ยว
มี
คนลูก
ไปทำไฟเอา
ไฟ
วัดเจดซอยหก
เปิดปิดไฟ
คนพี่อะซอยแปดอะไรเงี้ย
บางทีมันสายมันต้องขยับนิดนึงให้เดี๋ยวให้
ดั้งเดิมเขาที่ไหนซอยอะไร
ช่างไฟของที่ร้านจัดการให้
ดั้งเดิมคือวัดเจด
ช่างไฟฮัลโหล
ช่างไฟ Engineer Engineer
เดินง่ายๆนะ
ทีนี้แอฟริกาเนี่ยเหรอ
เธอต้องบอกด้วยว่าเธอ
ให้ engineer ซ่อมไฟ โอ้โห ดูมาลีดิ
ที่ร้านมีช่างไฟส่วน
ส่วนตัว
ส่วนตัว
แล้วมึงเป็นช่างอะไร
<laughs> ช่างมันเถอะ
หุยน่ารักมาก
สวยสวยโอ้ยลูกค้าคริสต์มาสไปไหนหมดวะ
ลูกค้าบอกไปลอยกระทงดึกเมื่อคืนยังไม่ตื่นกันวันนี้
ไอเหมียวเอาลอดช่องไปแช่ตู้เย็นไปเดี๋ยวเสียอดกินอีกอุ้ยมาลีหนูก็นะลูกนะ
น่ารัก
ไม่ต้องใส่ช่องฟิตนะใส่
พี่เชื่อป้าว่า
ใส่ช่องข้างล่างเนี่ย
ธรรมดาพอเดี๋ยวเราไปซื้อ
ให้ดูได้ทุกตัว ให้ดูได้ทุกตัว
น้ำแข็งเซเว่นเอา
คิดดู
ได้มุก
สวยๆพี่โจ๊กบอกอยากเล่นเกมด้วยเมื่อวานอ่ะ
สตาร์วอล
เสียดายจัด
เกมเป่ากบให้ตดแตก
มาเมื่อวานเมื่อวานแม่บอกแล้วไปทำนะ
อืมจริงๆก็บอกมีเล่นเกมมา มาเอาตังค์แล้วเหรอ
มาแล้วเหรอมาแล้ว
แล้วยิ่งเป่ากบด้วยนะ
เป่ามาตั้งแต่ เป่ามาตั้งแต่เด็กๆฮะ
เจี๊ยบ
เนี่ยลูกค้ามีตุ้งติ้ง น่ารัก
เห็นในแพทไหมเขาเป่าเขาถึงอันแรกแล้วเขาก็เหล่เหล่ไปมองเว้ยว่าเขาเป่าถึงเลขอะไร
เอ้ยเอาใหม่มาละเจ๊นี่ไปซ้อมมาแล้ว
ดูดิ
ออกข้างล่างเหรอ
อัปปาก้า
ลงล่าง
เอาไปเก็บ
อุ้ยสวยๆสีสัน
อย่างน่ารักจังอะ อะไรมุกพูดอะไร
สดใส
ไปปลาดอกไม้เนี่ย
ดูดิ ฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งมาก ดอกไม้ยังไม่มาเลย
นี่
เดือนหน้านู่นวันที่ไหน
มาเร็วๆพี่ขายก่อนรวยก่อนนะคริสต์มาสนะ
อุ้ยนี่น่ารักมาก
นี่อุ้ยนี่คุณลุงซานต้าเหรอ
อืม
มีหลายคนจัง
มองอะไรครับ
อะไรหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ว่างลูกค้าพิมพ์รับมาเลย ลูกรีวิวตอนนี้ยังว่างอยู่นะคะ ใครรับพิมพ์รับมาเลยได้ได้ค่ะ
จะบอกว่าปังมาก
อ๋อ พี่โจ๊กบอกเห็นแต่หมวก
อืมหุย
ปังไม่ไหวปังไม่ไหวสวยป่ะพี่โจ๊ก
ใครคนหรืออะไร
คนคน
ผมอะไรนั้น
อุ้ย
ลูกรีวิวนะคะ ไม่เคยเหลือหลุดจองเลยสักลูกเดียว
ป้ายห้อยจ้าตัวนี้มี
อู้
เสียง engineer ไปซ่อมไฟอย่าง engineer
แล้วพรุ่งนี้วันเกิดนี่หว่า
ใช่สิบแปดปี
birthday ล่วงหน้าหนู
เอาอะไรมาให้อ่ะ
ก็นี่ไงแล้วช่องอ่ะ
เราชอบ
จ้า
นึกว่าเอาทอง
เออ
ของของม้วนได้ไหม
นึกว่าทองคำแท่ง
ได้หมด
ไอ้
นี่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 มาละ นี่ เห็นไฟไหมพี่
อ๋อป้ายพี่ไม่จะเอาป้ายมันไม่เป็นไร
นี่ยังไฟติดแวบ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 เนี่ย
เก็บไว้ก่อนเหรอ
ใหม่อ่ะเพิ่งลงใหม่ๆเลย
อืม สวิตช์เปิดปิดไฟ
ลงมาร้อยลูกนี่จะหมดละ
พี่เจนสงสัยอยากได้แบบนั้น
ไอหมิวอยากได้ของพี่มุกกับเทิร์นดิ
ไอ้หมิว
เดี๋ยว อันนี้คือถอดใส่เมื่อวานใช่ไหม เก่าเร็ววะ
หืม
กลายเป็นสีเทาแล้วไม่ใช่เมื่อวาน
อืม
สีดำ
ไม่ใช่หรอกหมิวอะ ถุงพลาสติก
ไม่ได้เก่าเป็นสีเทา
เออเออใช่ใช่
นี่นี่พี่เมย์บอกว่าอะไรมุกเอาสีดำให้มุกแล้วสีเขียวไปใส่
เอาสีดำให้มุก
โอ้โห นะเนี่ย
อุ้ยพี่สวยอ่ะ ไหนลองใส่ของพี่มุกดิไอเหมียว
ไม่มีสะดุดล้ม
อาจจะคอหักได้นะ ถ้าล้มอ่ะ ตกตึก
เอาถอดออกมาถอดมาจะให้ลูกค้าแคปตัวเนี้ย
สวยสวย
นี่
เดี๋ยวเห็นก็ว้าวอ่ะเห็นหัวผ้านี่แบบ
สีดำ
กั๊กก็สวยนะเนี่ยเธอดูดิ พี่
นี่เราเอากั๊กมาถือกับตัวที่มุกใส่เนี่ย
ไหนอ่ะ เนี่ยดูดิสวยนะ
ตัวเนี้ยสวย
มามามาเอามาอีก
เอาฉัน standby แล้วนะ รอแล้วนะ
สวยสวยเหมือนเดิมเปิดเพิ่มเติมทุกวัน
แต่วันนี้เหมือนเย็นเลยอะ
วันเลยนะจ๊ะ
อ่ะ
ตัวนี้น่ารัก
หมายความว่ายังไง อะไรอ่ะ โอ้โหท่ามัน อืมพี่เจน ถ้าหนูพูดไปนี่ไม่ต้องสืบนะ
เนี่ยพี่ก็ถึงถึงขั้นต้องยกผ้ามาปิดอ่ะคิดดูเถอะ
เออ เพราะมันยกขาแล้วอะ
แต่ก็อดทนมาหน่อยเถอะ
แต่พี่เจนน่าจะไม่แรงของหนูน่าจะแรงเพราะลมมันมาทางนี้
เราก็รู้จักกันมาหลายปีแล้วอดทนมาหน่อยเถอะ
เธอจะอยู่ตรงไหนฉันจะอยู่ตรงกลางหรือให้เธอฉันอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงนั้นแหละ
เอออะ
คนไม่สวยอยู่ตรงนั้นแหละ
เรือจ้าอีสวย บังฉันหมด
แพทลงหน่อย
ลงปะ
โอเค พี่ ใครรับนะคะเท่าไหร่ ห้าพันเก้าร้อย ลูกรีวิวรับได้จ้า ห้าพันเก้าร้อย บาทรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งใครซื้อเยอะๆห้าลูกสิบลูกขึ้นไปทักมาสต็อกพร้อมส่งลงใหม่ๆเลยนะคะ